สวัสดีค่ะ พบกับพี่นายอีกแล้วนะคะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วนะคะ วันนี้แดดแรงมากๆเลยค่ะ ดีค่ะดี หนาวหนาวมากจัดอากาศเย็นๆมากจัดก็ สัตว์เลี้ยงก็ไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่เนาะ วันนี้พี่นาจะพาพี่ๆน้องเนาะ มาดูซิว่าเจ้าขาว ออกลูกกี่ตัวแล้ว แล้วก็ฝาก ไข่ของเจ้าฟ้าไว้อะ ออกหรือยังนะคะ เดี๋ยวเรามาส่องกันนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่นาพี่นาจะพาพี่ๆน้องๆส่องลูกนกนะคะ เดี๋ยวมาชมกันเลยค่ะ บางตัวก็นั่งหนาวใช่นะ หนาวเหรอลูกหนาวเหรอ หนาวไหมเขียวกับฟ้าหนาวไหมลูก ส่องก่อน ส่องนกก่อนนะ วันนี้พี่นาก็เอาฟ้าทลายโจรมาให้เขานะคะ เด็ดฟ้าทลายโจรมาให้นะคะเนี่ย ฟ้าทลายโจรนะคะ อุ้ย อุ้ยหลายตัวเลยอ่ะ อืม หลายตัวมากเลยนะคะ อ่า ขาวเขามีอยู่สามตัวนะคะ แล้วก็พี่นาฝากอ่า ฝากฟ้าไว้อีกสี่ฟองนะคะ ตอนนี้ลูกนกออกมาสี่ตัวแล้วนะคะ สี่ตัวแล้ว สี่ตัวแล้วนะ สี่ตัวแล้ว เดี๋ยวพี่นาจะ ช่วยเขาป้อนเลยนะคะเนี่ย สี่ตัวตัวยังน้อยๆอยู่เลยนะคะ เอ้ย เอ้ย หนาวไหมลูก หนาวไหม ตัวยังแดงๆอยู่เลยค่ะ ไอตัวเล็กนิ้วใส่ออกทีหลัง ออกมาทั้งหมดสี่ตัวแล้วนะคะ ลูกของขาวก็จะสามตัวนะคะ ตัวที่สี่นี่น่าจะเป็นลูกของฟ้านะคะ ที่พี่นามาฝากไว้เนาะ ลาเต้ขโมยซีนทุกที ลาเต้ร้องจังเลย ลาเต้เอ้ย เขาเป็นสัตว์นะคะ อ่า แพะ แพะเขาโตพอที่จะ อ่า มีลูกได้แล้วเนาะ เขาก็เป็นสัตว์เนาะ เขาก็จะร้อง แล้วพี่นาไม่ได้ปล่อยให้เขาอยู่ด้วยกันก็ร้องใหญ่เลย อืม อือหือ อือหือ เขียว เขียวบิดขี้เกียจใหญ่เลยเขียวอ่ะ รอแป๊บนะลูกเดี๋ยวจะได้ไปอยู่บ้านใหม่แล้ว รอตาว่างก่อนนะ ค่ะ พาชมลูกนกแล้วเนาะ ก็ออกมาข้างนอกแล้วค่ะ รำคาญลาเต้มากเลย ลาเต้ร้องไม่หยุดเลยนะคะ บรรยากาศก็ แจ่มใสมากเลยวันนี้เนาะ แล้วพี่นาก็เห็นไอ้ อะไรนะ แมงกวางนะ แมงกวางบินกันมาให้เต็มหมด เดี๋ยวไปดูลาเต้ซะหน่อยสิ สัมภาษณ์ลาเต้หน่อยดิ หืม อยากมีแฟน อยากมีแฟนเหรอลูกหืม หาแฟนให้ลาเต้ดีไหมเนี่ย ดีไหม อยากมีแฟนใช่เปล่า ดูทำดูทำ <laughs> ค่ะ พี่นาก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงสั้นๆเนาะ มาดูต้นตอของเสียงหน่อยนะ เพราะว่าตะกี้ถ่ายนกแล้ว เอ๊ะ เสียงอะไรมันร้องไม่หยุดนี่เนี่ย เจ้าตัวนี้เลยนะคะเนี่ย ตัวนี้เลยมันทำให้เขาร้องกันหมด อืม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน <laughs> มันไส้ ค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกับพี่นาใหม่นะคะ